เอ้ย ปล่อยกู ปล่อยกูใครขับวะ เดี๋ยวใครขับ
<coughs> สวัสดีครับผมพบกับ The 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 Old ที วี แล้วก็กระผมนะดรเบเช่นเคย คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ อยากจะบอกว่าโฟแรงแปดเต็ม หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นแปดพัน นะฮะ แม่งกว่าจะถึงเนี่ย อืม แต่ก่อน วิดีโอนี้ไม่มีอะไรมาก อยากจะโชว์ว่า Shadow Hunter ผมมี เอ่อ หนึ่งร้อย critical hit นะ ซึ่งจริงๆมี หนึ่งร้อยสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ critical hit นะฮะ ก็ โดยส่วนใหญ่เนี่ย คน คนที่ เล่นคลาสทั่วไปมันถ้าจะมีแบบอย่าง ปกติโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ ห้าสิบ นะ ห้าสิบ critical hit นะฮะ ก็ถือว่าดี ดีงามแล้วนะ ก็ที่มี ห้าสิบ ไม่ใช่นะ มี ห้าสิบ เสร็จแล้ว แล้วเขาก็จะใช้ยาสู้ไตนะ เพิ่มจำนวน critical hit อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในการสู้นะฮะ แต่ถ้าใครที่เล่นคลาสไหนโหดๆเนี่ย เขาก็จะเอาคลาสนั้นน่ะ จะ จะไม่ใช้ยาสู้ไตนะ เขาจะใช้ เป็นการอัพเกมแทนนะ อ่ะ ก็ประมาณว่าเกมในเนี่ยมีแต่ใส่ ใส่พวก critical hit ไปให้หมดอะไรประมาณเนี้ยนะฮะ ก็ แต่ไอ้เหี้ยนี่แม่งไม่มี critical hit เลย ไอ้สัตว์เอ้ย damage ก็ไม่มี มีแต่เลือด เอามาทำเตี่ยอะไรวะ นะ ส่วน เอ่อ ผมก็ไม่ได้มีแค่แบบจะบอกว่า เอ้ย critical hit กูเกินร้อยแล้วนะฮะ ก็ ผมจะมาพาอะไรดูให้ดูนะฮะ ก็ ต้องเข้าแมปเกมนะ ไม่ใช่อะไรนะ กูจะฟาร์ม นิดนึงสักสองกล่องกูเอาอะอะ <laughs> สองกล่องก็เอานะฮะ ก็อยากจะบอกว่านะฮะ ไปตรงนี้ ไม่ใช่นะกูชอบไอ้แมปที่ว่ามันมีบอสตัวเดียวเยอะๆนะฮะ เอ้ยอย่าวาร์ปตามกูมานะ อย่านะ นั่นแหละ เออ ไปไกล เดี๋ยวเป้ามันไม่นิ่งนะฮะ เพราะทุกวันนี้แม่งก็ไม่เคยนิ่งให้กูสักที มีอะไรซื้อบ้างนะ ก็แพ็ค นะจุดๆนี้แพ็คก็มาให้คุณแล้วนะผม ก็สามารถแวะซื้อได้นะ นะ คอยดูดีๆนะครับ คอยดูดีๆครับผม เอ้ย ไม่ ไม่ นี่นี่ตรงนั้นนี้ ระเบิดดันไว้ก่อน เพื่อความว่องไวนะ เอายาคูดาว ดูนะ ปัง เก้า เก้าสิบล้านเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้านะ คือ damage เต็มที่คุณจะสามารถโชว์ได้ใน เอ่อ world แต่ละ world นะ อ่า นี่ในยูเก้านะครับผมง้อ <laughs> กูทำ damage เต็มๆได้แล้วเว้ย <laughs> ถึงมันจะทำทีหลังก็เถอะนะฮะ ก็ ประมาณเนี้ยนะฮะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะผมจะทำ damage เต็มได้ตลอดเวลา คือผมต้องใช้ยาคูณ damage แล้วก็ ulti นะฮะ มันถึงจะทำได้นะฮะ ไม่ใช่อะไรนะฮะ กูไม่ไหวนะฮะ ถ้ายิงธรรมดามันจะ damage จะไม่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 ตันนะ แค่พอทูๆได้ไถไปได้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูภาพช้าอีกครั้งนะครับผม แต่ไม่ใช่อันนี้นะ เดี๋ยวไปดันถัดไป นี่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 ดูภาพ กลับไปดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับผม ภาพช้าภาพช้า กลับมาดูภาพช้ากันอีกครั้งนะครับ ทำการ บังโอ้ยข่าวเก้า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 โอ้โห สุดยอดนะครับผม <laughs> ก็คลิปนี้ก็มันก็มีแค่นี้นะฮะ ไม่มีอะไรมาก เออ ลืม แหมช่างแม่งนะ ก็ คงไม่ต้องบอกอะไรมากนะฮะ <laughs> ก็ประมาณเนี้ยก็เป็นคลิปที่ผมทำเพื่อมาอวดเฉยๆไม่ใช่หรอก <laughs> แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเออตัว Shadow Hunter จะโหดอย่างเดียวนะครับผม ตัวอื่นก็ทำ damage ตันได้เหมือนกัน แต่ผมจะเอา Shadow Hunter ไปฟาร์มไง แล้วปรากฏว่าคุณเล่นเป็นตัวหลักไปเลยนะฮะ ปรากฏว่าไม่เอาแค่แค่เฉพาะฟาร์มอย่างเดียวนะฮะ ตัวอื่นนี่ก็ก็ทำนะ แต่พยายามไม่ค่อยพิถีพิถันไปนะ ดูอย่างไอเซนเนี่ย พยายามไต่ระดับไปนะ แต่ แม่งหาเกมแดงไม่เจอสักทีนะ ต้องรอต้องรอสัปดาห์ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ แม่งเอ้ย <laughs> นะ ก็ผมก็พยายามทำตัวอื่นให้มันโหดเหมือนกัน จะได้รู้ว่ามัน มันน่าเล่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็ จบคลิปอวด อืมคลิปเขาฮิตเพียงนี้ครับผม บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย <laughs> อยากอวดอยากอวดทำไมอ่ะ